ใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมกับพ่อแม่ผู้มีพระคุณ มันก็เป็นบาป จะปล่อยเลยก็จะเสีย เพราะฉะนั้นจำไว้ก็แล้วกัน แก้อะไรก็ตาม ยังไงเสียก็ต้องคุมเวลากับคุมเงิน นี่คือหลัก 1คุมเวลา 2คุมเงิน แล้วก็3มีต้นแบบดีๆให้ดู มันมีแค่นี้ทั้งโลกไม่ว่าเรื่องอะไร ในกรณีนี้ก็เหมือนกันเขาต้องขอถามนะที่ไปเล่นหวยนะเงินของคุณแม่หรือเงินของเราที่ให้คุณแม่ ถ้าเป็นเงินของเราที่ให้คุณแม่ ก็ หาทางลดเพราะไปอธิบายว่าอย่างนั้นอย่างเงี้ยแกไม่ฟังหรอกไปทำบุญที่นั่นที่นี่กันนะเนี่ยพอมีเงินเนี่ยเดี๋ยวไปทำบุญกันเถอะดึงให้ท่านไปคุ้นกับบุญอาจจะไปฟังเทศน์ อาจจะนั่งสมาธิ อาจจะทอดกฐินให้หลุดจากสิ่งหนึ่งแล้วมีที่เกาะอีกสิ่งหนึ่งค่อยเป็นค่อยไปอย่างนี้ส่วนว่าจะอธิบายเรื่องบุญเรื่องบาปอย่างนั้นอย่างนี้ก็แม่อย่าเลยข้าเลี้ยงเองมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยพอโตขึ้นมาหน่อยนะมาชอดชอดกับแม่กรณีที่สองก็เป็นเงินของแม่แม่หามาเอง แล้วจะไปตัดงบมาทำอะไรยังไงก็ไม่ได้ ก็ต้องหาเรื่องให้แม่ มีของใหม่เก็บเงินนี่แล้วไปเที่ยวกันที่โน่นไปเที่ยวกันที่นี่แล้วก็จากไปเที่ยวแม่ เนี่ยไหนๆก็มาเที่ยวเมืองนี้เมื่อไหร่จะได้มาอีกก็แวะทำบุญไอ้นั่นแวะทำบุญนี่ดึงงบของแม่นะที่จะไปเล่นหวยอะไร หาของเล่นใหม่มาให้แม่แต่ควรจะเป็นของที่เป็นบุญ ส่วนจะไปว่าอะไรแกชอดชอดนะเดี๋ยวพลาดอย่าไปทำเอามาทำความดีแม่ ตั้งกองทุนให้การศึกษาเด็กกันเถอะ อีกวิธีหนึ่ง สอนผ่านหลานที่โบราณเรียกว่าตีวัวกระทบคราด <laughs> ไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ ขอให้มีของทดแทนที่มีคุณค่าพอแล้วมันก็ปรับกันไปได้แต่อยู่ดีๆปรับเลี่ยงไม่ได้ก็เป็นธรรมดาชัดไหม